สวัสดีค่ะ มาต่อกัน part 2เลยนะ นี่นะคะ เราจะเลี้ยวไปทางนู้นหรือทางนู้นดี ทางนู้นแล้วกันนะคะ
เราจำไม่ได้ไหม
จำได้ดิ นี่ไง จำ
ใช่
ทุกซอยนะคะ มันทะลุบ้านเราหมดอะค่ะ ตอนนี้เราออกมาหาโปเกมอนนะคะ คล้ายๆว่าจะมาล่าสมบัติหรือเปล่า โอ้ยต้นไม้สวยมาก เก็บกลับบ้านได้ไหมเนี่ย <laughs> โหใหญ่สักขนาดนี้ เข้าอยู่ข้างในก็ คงจะไม่มีใครรู้นะคะ ตอนนี้เราเดินมาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย จะเดินไปวูเวิร์ดอยู่แล้วนะคะเนี่ย
ไม่ค่ะ
ที่นี่มาค่ะ มันจะมีหลาย park มาก ดูสิ
Everything just right. PC for July.
น้องเราเป็นไรคะ
ไปทางนี้ได้ไหมคะ
แล้วแต่ค่ะ คุณเป็นคนที่คุณนำกล้องอยู่แล้วค่ะ
เพราะมันมีไม้อะค่ะไม่รู้นะคะมันคืออะไร เราไปไกล
เราไม่รู้ว่าเราจะถ่ายสวยหรือเปล่านะ อันนี้เราถ่ายกันเล่นๆเฉยๆนะคะ
ไม่มีรถนะคะจะใช้ขวา
ที่นี่มันที่ไหนคะเนี่ย รู้ไหมคะ ไปไหนคะ ไปทางนี้ค่ะ คุณจะไปไหนคะ เราขอดูวี่แววหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยเดินมา ไกลขนาดนี้ นี่เพื่อ
อันนี้มันตันที่อย่างนี้มันตัน
อ่ะ
เนี่ยมันเขียว
แล้วทางนู้นตันมะ
ไม่ตันค่ะนี่ค่ะถ้าเกิดเราไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
โอเค มันทะลุบ้านเราได้เราก็ไปกัน
แต่มันต้องอ้อมอ่ะ
ใช่ เราไปหาโปเกมอนกันนะคะ นี่ค่ะ ที่แผนที่นะคะ
ถ้าเกิดต้องมีแผนที่เราก็คงหลงค่ะ
มันรู้ไหมเนี่ยว่าจุดบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง นี่ใช่ไหมถ้าเกิดเราจะไปตรงแล้วก็ปุ้ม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 จะอ้อมไหม เออ
ไปสิ
ออกกำลังกายหน่อย เราหาโปเกมอน
วิวนะคะ
เราต้องตรงไปจากทางนี้อ่ะ
ตรงเหรอ ไป
ไม่รู้อะไร เพราะถ้าเกิดเราไปทางนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะตันนะคะ
นี่เหรอตัน ว้าย
เออ
หมา
ตัน
ตกใจหมด ทางนี้เหรอตัน
เราต้องไปทางนี้ใช่นั่นทางตัน
นั่นมันไม่ใช่ทางตันจำบ้านหลังนั้นได้นะ นั้นเราก็ไปทางนี้
พี่อยากไปดูกันไหม
โอ้ อย่าเสียเวลาให้เหนื่อยเลยลูก มันไม่คุ้นนะเนี่ย เดี๋ยวถ้าหลงกันเนี่ย
นี่ไง ไม่มีโปเกมอนเลยนะคะ
แล้วเราเดินออกมากันทำไมคะเนี่ย มันไม่มีโปเกมอนคะเนี่ย
มี3 กิโลเมตรนะ1 กิโลเมตรนะคะ
มันนานไปปะคะ
นี่นะ ตอนนี้คือ1 กิโลเราว่าเรากลับไปดีไหม ไม่กว่าเราก็จะไป ก่อนนะคะ
อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว
โอ้เจอพอดีเลยค่ะ นี่นะคะ
แล้วมายืนอะไร โอ้ยนี่ไงมันเป็นธรรมดาแล้วค่ะ
หนึ่ง
ไปค่ะ ไปกัน ไปสิ
นะคะ
ยืนรออะไรเดี๋ยวรถชนเฉี่ยวมัน ทางนี้มันไปไหนอะ water อะไรอะ
Recycled water
อ๋อ โรงงานรีไซเคิล water
โอเคนั่นนะคะแล้วเราก็จะเข้าไปอีกรอบนะคะไม่รู้ทำไมค่ะเราเป็นบ้านะคะ รอให้ดาวน์โหลดก่อนนะคะ
ตอนนี้นะคะ เราก็มาที่ไหนไม่รู้นะคะ เราพาหลงกันแล้วนะคะ ก็ bye bye ค่ะ เราขอหาทางกลับบ้านก่อน